บริษัทกลางปีอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด จัดงานมหกรรมรถยนต์มือสองครั้งที่ เก้า หรือ Bangkok Used Car Show สองพันสิบเจ็ด เอาใจคนที่ต้องการรถมือสองคุณภาพดี ซึ่งภายในงานมีค่ายรถผู้นำเข้าอิสระ และเต็นท์รถชั้นนำของเมืองไทยมากกว่า สิบสี่ บริษัท ตอบรับเข้าร่วมงาน พร้อมนำรถยนต์มากกว่า หนึ่งร้อย รุ่น มาจำหน่ายบนพื้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตารางเมตร โดยในงานครั้งนี้ผู้ร่วมงานทั้งหมดได้ขนกองทัพรถยนต์มือสองทั้งญี่ปุ่นและยุโรป คัดเกรดและคุณภาพ มาจัดแสดงเต็มพื้นที่ ณ ฮ สองถึงสี่ Impact เมืองทองธานีระหว่างวันที่ สามถึงเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
สวัสดีครับ ผมนพดลนินธรรมชาติ ผมเป็นกรรมการผู้จัดการของบริษัทเบนซ์อมรรัชดา อยู่บนถนนรัชดาภิเษกนะครับ เรามีทั้งรถเบนซ์แล้วก็รถ บี เอ็ม ที่มีคุณภาพ ในการคัดเลือกรถ บี เอ็ม ของเราเนี่ย เราจะเช็คประวัติทุกคันก่อนที่เราจะซื้อเข้า เวลาเราซื้อเข้าเสร็จเราก็จะปรับมาตรฐานให้ได้เป็นของอมรรัชดา ในงานนี้เนี่ยเราจะมีไฮไลท์ บี เอ็ม Series สอง สองหนึ่งแปด ไอ Tourer Active M Sport นะฮะ รถคันนี้เป็น ซี บี ยู ประกอบนอกทั้งคัน อายุแค่ หก เดือน วิ่งมาแค่หมื่นกว่าโลเศษๆเท่านั้นเอง ราคาออกห้างเนี่ยอยู่ที่ สองล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน ตอนนี้เราตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ราคาเนี่ยลดไป หกแสน บาท เพราะฉะนั้นคันนี้คุ้มมาก เรามีทั้งสีเทาและสีขาวเป็นคู่แฝด แล้วก็มันจะมี warranty บี เอส ไอ ของ บี เอ็ม นะฮะ อีก สี่ ปีเต็ม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องผ้าเบรก ใบปัดน้ำฝนจานเบรก รวมคุ้มครองไปถึงเครื่องเกียร์ สี่ ปีเต็ม ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นสามารถซ่อมได้ศูนย์ บี เอ็ม ทั่วประเทศ ลูกค้าสามารถเลือกผ่อนได้เพียง สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่ บาทต่อเดือนนะฮะ รถทุกคันที่มาจอดในนี้จะต้องไม่ชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่ใช่รถจดประกอบ ถ้ามีปัญหาตามนี้ยินดีคืนเงินให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่ารถมือสองที่ขายอยู่ในงานนี้มีคุณภาพทุกคันทุกเต็นท์ครับ